ครับ สวัสดีครับผมวันนี้ก็มาเจอผมกับเกม Minecraft นะครับ เกมนี้ผมก็เล่นไม่เป็นหรอก ก็มั่วๆไปนะครับ มันทำยังไงเนี่ย อ๋อ มันต่อย แล้วเขาจะไปไหนกันเนี่ย ผมเล่นไม่เป็นนะครับ ก็ไม่อยากจะเอ่ย ก็เดินไปเรื่อยๆแล้วกัน เยอะๆๆๆมันตกนะเนี่ย เฮ้ย มีนก มันเป็น monster หรือเปล่า เราสามารถจัดการมันได้ไหม นี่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  เฮ้ยเฮ้ยมันหนี นี่ตายเลย เฮ้ยไม่ อะไรวะเนี่ย นี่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 ต่อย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  ต่อยต่อยต่อย เฮ้ย ก็ไม่รู้ เขาทำอะไรกันวันนี้เกมนี้ แล้วเขาจะหาไอเทมกันยังไงเนี่ย กดตัว E ผมก็ไม่มีไอเทมอะไรเลยอ่ะ มันต้องเจาะนี่ผมเคยเห็น มีคนเล่นว่ามันต้องเจาะเจาะเจาะ เจาะไม่ได้ มันต้องหาแน่เลย นี่ เยสได้ดอกไม้แล้ว นี่อะไรเนี่ย นี่ ต้นไม้ต้นไม้ ไม่ได้ครับไม่ได้เจาะไม่ได้ เทมผมก็มีโอ้โหดอกไม้หนึ่งดอก เยอะเยอะเยอะกระโดด เอาทำไมไม่ขึ้นเนี่ย เฮ้ยมีตัวอะไรด้วยแกะแกะแกะ มีแกะด้วยขี่ได้ไหมอะ ขี่ได้ไหมไม่ได้อะ ชกแกะชกแกะ ชกเลยชกเลย เชะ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  เชะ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  หายไปแล้ว เฮ้ยได้อะไรเนี่ย ได้ก้อนอะไรสีขาวด้วย ชกอีกชกอีกชกอีก เอา เฮ้ยอย่าหนีนะอย่าหนีโอ้โหแม่ง ลงน้ำนะเอ้ย ชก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  นี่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 เฮ้ยมันล่อกูมันล่อกู หายมันหายไปไหนแล้ว นี่นี่นี่มันหนีมันหนีปับปับปับ ปับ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 โอ้โห ก็เล่นไม่เป็นสักเท่าไหร่หรอก นี่เก็บเก็บเก็บได้2 อันแล้ว ก็เดินต่อไปเดินต่อไป โหมีเยอะดอกไม้มีเยอะเยอะเยอะโอ้โหแม่ง โหมันเดินยังไงเนี่ย เก็บดอกไม้เก็บเก็บเก็บ ได้สองอันแล้วดอกไม้ นี่ได้อีกเอ้ย ตกตกตก ขึ้นยังไงวะเนี่ย ขึ้นไปทีขั้นฟึบฟึบ ฟึบอ้าวตกลงอีกแล้ว อันนี้คืออะไร เจาะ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  เจาะไม่ได้ กดตัว E สะสมไอเทมรวมไอเทมรวมไอเทม นี่ ขนแกะกับดอกไม้ แล้วมันจะได้อะไรเนี่ย ฮะ อะไรวะ ย้อมสี อะไรวะ ไม่รู้ทำอะไร ช่างมันเถอะ มันจะไปยังไงเนี่ย ยิ่งเดินยิ่งตก ต้องมีวิธีสินะ ไต่ไปเรื่อยๆก็ได้ ย่อมาทะลุตรงไหนแล้วก็ไม่รู้ เก็บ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 ไม่มีอะไรที่ไม่เก็บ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  ตอนนี้ก็ทำความสะอาดนะครับ ก็ไม่รู้จะทำอะไรอ่ะ ก็มีผมคนเดียวทั้งแมปเนี้ย เล่นก็เล่นไม่เป็นนะครับ เดินเดียวเจอแกะอีกแล้ว นี่ผมได้อะไรเนี่ย มันคืออะไรวะ นี่ นี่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  นี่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 แกะตายเลย แกะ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 จอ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  จอ แกะอย่าวิ่งดินี่มึงเจอทางตันแล้วมึงต้องตายเสร็จกู ได้ขนแกะ วิดอกไม้ดอกไม้ดอกไม้สีสวย ปั๊บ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  ได้แล้ว นี่นี่นี่ได้แล้วนี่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  ได้แล้ว โอ้โห แมปเลยครับ นี่คือแมปเหรอ อ้าวตกมาเกือบตายอ่ะ ตัดต้นไม้ไม่ขาด โอ้โห มีอะไรให้ผมเก็บบ้างนี่ผมถางหญ้าไปเรื่อยๆนะครับ ตกน้ำมันจะตายไหมเนี่ย น่าจะตาย ถางไปเรื่อยๆเลยกัน บุกเบิกทาง โอ้โห แกะ ตกใจแกะครับ สะดุ้งเลย นี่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 แกะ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  แกะแกะนี้แกะนี้ โอ้โห นี่นี่นี่ ตายซะ ตายเลย แกะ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 อย่าหนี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  ย่อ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 ชอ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  ไปไหนแล้วไปไหนแล้ว นี่ตายเลย นี่ก็ตาย โอ้โหแหลกกับแหลกแหลก ตอนนี้ผมก็ทำการทำความสะอาด พื้นที่ละแวกนี้เป็นที่เรียบร้อยแล้ว นี่ เฮ้ยหลุมหลุมเฮ้ยเจอทางแล้ว เจอทางแล้วเจอทางแล้ว เฮ้ย ตายได้ไงวะ งงเลยครับ ตายเฉย ครับสำหรับเกม Minecraft ผมก็มาเล่นพอเป็นพิธีนะครับ ก็ไม่รู้ว่าจะเล่นยังไง ก็ขอจบไว้เพียงแค่เท่านี้ก่อนก็แล้วกันนะครับ ขอบคุณครับ